อีกคู่ดีกว่าขอใช้คำโปรยว่าเคมีสาธารณะ คือมันแบบโดนทุกๆคนไปหมดเลย
แล้วสำคัญกว่านั้นคือเขาใช้คำดีมากเลย เรากำลังเป็น partner กัน
อุ้ย
ที่ร่วมงานแล้วก็สืบเนื่องจากคนรักแล้วก็ทำให้มีผลงานเยอะแยะมากมาย พอมายืนด้วยกันทำงานด้วยกันมันลงตัว
คู่นี้เลยครับ อุ้ม-แบมนะฮะเปิดใจความสัมพันธ์ที่น่ารักมากๆนะฮะร่วมงานกันในซีรีส์ชื่อดังเนาะทั้งคู่ก็เผยว่าได้รู้จักกันอย่างเหมือนกับว่าได้มาเจอ partner เพื่อนสำคัญเติมเต็มชีวิตเล่าประสบการณ์ประทับใจครั้งแรกที่ชื่นชมกันและกันนะฮะจังหวะชีวิตมันต่างกันบ้างแต่ว่าเข้าตัวปรับได้อย่างรวดเร็วมากๆลงตัวสุดๆนอกจากนี้ยังตอบถึงความประเด็นยังประเด็นอีกหนึ่งหนึ่งเรื่องอะนะสบายใจในพื้นที่ส่วนตัวนะครับหลังจากแฟนคลับต้อนรับอย่างอบอุ่นเคารพความเป็นส่วนตัวอย่างดีมากๆเจอทั้งคู่เลยนะ
เล่าเรื่องนี้เชิญค่ะ
พอมานี้เหมือนมันได้รู้จักกันมากขึ้น ได้ทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้น เหมือนแบบเราเราได้ partner ได้เพื่อนเพิ่มเข้ามาในชีวิตอีกคนที่ทำให้แบบเราแบบเข้ามาเติมเต็มเหมือนชื่อซีรีส์เนี่ยแหละค่ะปรับตัวกันไปเรื่อยๆ
ก็
แต่ว่าดีขึ้นนะอ้วใช่ไหม
ใช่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 เก่งมากคือหลายอย่างพี่อุ้มเป็นคนเก่งแบบว่าเรียนรู้เร็วพูดปุ๊บบางทีคุยกันเสร็จอีกวันนึงเขาก็เริ่มทำเลยอะไรเงี้ยค่ะหรือบางอย่างมันก็อาจจะช้าลงบ้างให้มันแบบให้มันไปใกล้ๆกันอะไรเงี้ยคิด
ใช่ จริงๆ เรื่องเคมีเหมือนเราก็เวิร์กช็อปกันมาตั้งแต่ก่อนไปเที่ยวแล้วแหละทำให้เหมือนแบบพอสนิทกันมากขึ้นเราก็มีทริปด้วยกันมากขึ้น
ก็มี
ก่อนหน้าเนี้ยตอนที่เจอเขาครั้งแรกอ่ะเราอ่ะเห็นเขาแล้วเขารู้สึกว่าเขาน่ารักตั้งแต่วันที่เขาแบบเข้าช่องมาวันนั้นอุ้มอ่ะเข้าช่องไปใช่เราก็แบบจำได้ว่าไปแอบมองเขาอยู่ <laughs> ใช่เหมือนแบบสิ่งนี้มันก็เลยช่วยทำให้ตอนที่เข้าซีนอ่ะมันก็จะมีมุมมองแบบนี้ฉันว่าเออเราเรามีมุมมองว่าแบบเออเขาน่ารัก
ด้วยความที่ไวบ์เราคล้ายๆกันอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบเออทำงานด้วยเราสบายใจแล้วพอเหมือนพอต้องมาเวิร์กช็อปด้วยกันทำงานด้วยกันก็สนิทกันมากขึ้นก็ยิ่งรู้สึกว่าแบบเขาคือความสบายใจของเราอะไรเงี้ยค่ะก็แอบเกรงนิดนึงเพราะว่าคือเคยเห็นผลงานเขามานานแล้วก็พยายามจะเรียนรู้จากเขาแบบเอ้ยเขาทำอะไรนะแบบอันนี้มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะเรียนรู้เงียบๆแบบไม่กล้าคุยเป็นแบบว่า introvert ทั้งคู่ไม่ค่อยคุยกัน
เออ introvert ใช่
จะชอบสังเกตมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ด้วยพอ introvert ทั้งคู่มันก็เลยเข้ากันง่าย
มันเหมือนเป็นความสบายใจบางทีเรานั่งอยู่เงียบๆเป็นชั่วโมงอ่ะไม่คุยกันมันก็อยู่ได้อะคือเราก็เราก็รู้สึกดีแบบนั้นของเราอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
ตอนที่แบบเราเจอแฟนคลับที่หลากหลายอะไรอย่างเงี้ยเราจู่โจมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆตอนนี้แฟนคลับเราส่วนใหญ่น่ารักมากๆทุกคนแล้วก็เขาก็
น่ารักใช่
respect แล้วก็ให้ให้ space เรามากพอสมควรใช่ค่ะก็ก็ยังไม่ได้เจอยังไม่ได้เจออะไรที่แบบว่าต้องระวังสำหรับ
ยังไม่ได้เจออะไรที่น่า สบายใจได้
ใช่
ยินดีในเรื่องราวของก้าวแรก ยินดีกับความเป็น partner ยินดีกับความลงตัว เพราะฉะนั้นติดตามผลงานของน้องสาวทั้งสองท่านด้วยนะคะ
เคมีเคใจแบบสุดจริงๆ
ใช่